ใจประสงค์สร้างกลางดงก็คือธง ใจขี้คร้านกลางบ้านก็ว่าดง สวัสดีครับ เรียนท่านปลัดนะครับ แล้วก็กรรมการการเลือกตั้งตำบลขามเปี้ย บอกภาษาไทยข้าวหนึ่งครับบ่ถนัดภาษาไทยหรอกครับ ผมภาษาลาวถนัดที่สุดเลย ภาษาไทยไปบอกอยู่ไสเขาก็ว่าสำเนียงบ่ได้ แต่แปลกเลยเป็นไงบอกภาษาอังกฤษกับภาษาอีสานสำเนียงเดียวกัน คนบ้านเฮาบอกภาษาอังกฤษดีหลายแห่ง ผมไอ้หำครับ พงศักดิ์ครับ ลูกชายพ่อใหญ่กำนันสมรสุขศรีครับ คนบ้านขามเปี้ยนี่ครับ เกิดอยู่นี่แหละครับเฮียนโรงเรียนบ้านขามเปี้ย สมัยแตะกอนกับเตะฟุตบอลกับโรงเรียนท่าบัวแบง เคยแพ้นำครับ แต่ก็เคยชนะนำบ้านท่าบัวแบงก็ยังบ้านในเมืองคักๆสมัยก่อนเพิ่นอยู่หิมทางไงว่าซั่น บ้านโนนไฮนี่มาเกิดที่หลังนะครับ จริงๆผมมีนิทานสิบอกอยู่เด้หลวงพ่อบอกสู่ฟัง แต่ไว้ที่หลังครับเพื่อเวลาพอ ผมเฮียนโรงเรียนขามเปียแล้วผมก็ย้ายไปเฮียนโรงเรียนมัธยมตะการ ผมจะขออนุญาตเล่าประวัติจักหน่อยเพราะว่า หลายคนอาจจะบ่ทันรู้ประวัติว่าผมเฮ็ดหยังมาแน่ เฮียนโรงเรียนมัธยมตะการแล้วผมก็ย้ายไปเฮียนเบญ ก็สอบหมุนไปเรื่อยครับเฮียนมหาวิทยาลัยก็ไปเฮียนวิศวะครับ เฮียนขอนแก่นก่อนแล้วมาเฮียนมหาลัยอุบล แล้วก็มาเฮียนต่ออีกอันนึงเป็น บริหารกับฝรั่งเขาเจ้า ไอ้ที่ผมบอกเรื่องนี้ฟังเพราะว่าหยังครับ เฮาเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนี่หมู่มันหลายขึ้นหลายขึ้นเนี่ย โรงเรียนหนึ่งกับหมู่หนึ่งโรงเรียนหนึ่งกับหมู่หนึ่งไปเฮ็ดงานกับหมู่หนึ่ง ผมไปอยู่ระยองครับ20 กว่าปี ผมจบวิศวะ ที่เกี่ยวข้องที่สุดคือของไหล ของไหลคือตั้งแต่อากาศน้ำน้ำมันอย่างนี้แหละครับ เฮ็ดมาตลอดชีวิต เขาเจ้าว่าปั้นน้ำเป็นตัวนี่เขายังบ่เชื่อเนาะ พวกนี้ปั้นน้ำเป็นตัวว่าซั่นผมนี่ปั้นอากาศเป็นตัวเลยพี่น้อง ออกซิเจนอยู่โรงพยาบาลในประเทศไทยนี่ ผมผลิตมาตั้งแต่ปี36ตั้งแต่แรกๆสมัยประเทศไทยยังบ่ทันมีออกซิเจนเหลวครับ เพราะผมจะถนัดด้านพวกนี้เรื่องท่อเรื่องทางเรื่องน้ำเรื่องอากาศทั้งหลายแรงมลภาวะ เรื่องฉุกเฉินต่างๆเพราะว่าอยู่กับของอันตราย อันนี้คือประวัติคร่าวๆนะครับเนาะ มาเทื่อนี้มาบอกเรื่องมันนนให้จริงๆผมขอบอกร่วมเบิดผมเอิ้นฟังอยู่ฟังตะเวนออก ร่วมบ่เสียวนำ ฝั่งตะเวนออกตำบลขามเปี้ยเป็นหน้าด่าน ที่ผู้ใดสิมาถึงใดก็แล้วแต่ เขามาเขตตำบลขามเปี้ยต้องผ่าน 3-4 หม่อง อัตลักษณ์เก่าดั้งเดิมของ เส้นทางนี้ก็คือ ขายปิ้งไก่ท่าแบงให้รถโดยสารนะครับเนาะ ท่านผู้ใดเกิดท่าน สิไปเมืองสิมาจากเมืองต้องหาข้าวกินนี่ละ รถก็มีมือละคันสองคันก็ว่ากันไปสมัยอดีตนั่นคืออัตลักษณ์เอกลักษณ์ของพื้นที่ ซึ่งมันสอดคล้องอย่างสอดคล้องกับยุทธศาสตร์แนวคิดที่ผมวางไว้ ผมสิเฮ็ดอยู่4อย่าง สร้างบ้านสร้างงาน สร้างคน แล้วก็เฮ็ดวัฒนธรรมให้มันเป็นเงินเป็นทองนำ โนนให้ท่าบ่แบงบ่อเสียว โนนบ่แบงเป็นปากทางยุทธศาสตร์ ในการที่คนจะหูจักขามเปีย ถ้ามองนี่บ่มีเอกลักษณ์คนก็ขับรถผ่านซื่อๆครับ มีคนเว้าเรื่องขยะขอบคุณที่เว้าเรื่องขยะให้ฟัง ผมเนี่ยอยากเป็นนายกขยะที่ดีที่สุดที่ดังที่สุดของประเทศไทยอยู่ตำบลขามเปียนี่แหละบ่อยากให้ลูกหลานบ้านเฮาเป็นนายกขยะบ่ปรบมือให้นะครับ เป็นอย่างผมคือว่าเรื่องนี้ว่าผมเป็นคนแรกของประเทศไทย นายกอบต.ที่จะเผาขยะเป็นน้ำมัน ภาษาฝรั่งมันเอิ้นว่า เผาไพโรไลซิสแต่เฮาบ่เอา เผาเป็นน้ำมันนี่แหละมันจำง่าย กับอีกอันหนึงถ้ามันบ่พอผมเข้าใจว่ามันจะบ่หลาย เผาไปเผามามันสิเบิดเฮาจะเผาให้มีควันน้อยที่สุด เพื่อหยังเพื่อกำจัดสิ่งเหล่านี้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ ตามหลักสุขาภิบาลชุมชน แต่มันก็ยังมีส่วนหนึ่งหรอกที่ต้องฝังเพราะว่ามันเผาบ่ได้ มันจะเฮ็ดให้ขนาดบ่อมันน้อยลง บ่อฝังกบมันน้อยลง อีกจังหน่อยมีคนมาขอเผาน้ำเฮาเด้ เพราะว่าเขาเจ้าบ่ทันเผากัน แล้วเครื่องเผามันบ่แพงนะครับ หนึ่งเครื่องเผาบ่แพงมันยากตรงวิธีการ คล้ายๆต้มเหล้าครับพี่น้องขยะนี่คล้ายๆต้มเหล้าเลย เพราะฉะนั้นผมจึงมั่นใจว่าเราจะสร้างงานขึ้นมาจากขยะได้มหาศาลเลย ทั้งการซื้อขยะ ทั้งการดีบ่ดีรับจ้างเผาขยะพร้อม เพราะว่าเขาเผาได้น้ำมันผู้ใดสิบ่มาจ้างเฮา ซ้ำโรงกลั่นน้ำมันนะ ซึ่งอันนี้บ่ได้ยาก ใส่อุปกรณ์บ่ซับซ้อนแต่ใส่เทคนิคจังหน่อย จำไว้เลยครับเผาขยะเป็นน้ำมันนี่ผมเฮ็ดแน่นอน ตอนนี้ผมซื้อเครื่องมาแล้วของเจ้าของ ควักเงินไปแต่ว่าเฮ็ดบ่ทันแล้วเพราะว่ามาสมัครอันนี้ก่อน อันนี้คือเรื่องขยะครับเพราะฉะนั้นสร้างบ้านคือเฮ็ดถนนหนทางเฮ็ดน้ำให้มันใช้ได้เฮ็ดขยะให้มันดีให้บ้านสะอาดทั้งเบิดโดยเฉพาะเส้นทางปากทางของตำบลขามเปียเฮา พอสร้างบ้านแล้วเราจะสร้างงานท่าน มันต่อกัน พอบ้านสะอาดงานมาจะขยับมาหันอันหนึ่ง อีกสองงานที่ผมเล็งไว้ชัดๆเลยก็คือเรื่อง เพาะพันธุ์ปลาน้ำจืด ตำบลขามเปี้ยอยู่ติดลำเซบก มีอ่างหลายอ่าง แต่ผมจะขับเคลื่อนปลาน้ำจืด เพาะแล้วผมเข้าใจว่าถ้าคนคุ้นเคยนี่หม่องขายบ่อึดครับ เอาใกล้ๆเฮาพวกโคกหนองนาทั้งหลายนี่อำเภอตะการนี่ก็เหลือเฟือแล้ว กว่าเฮาจะตั้งหลักได้นี่ผมว่าอีก 2-3 ปี ที่มันจะเริ่มควบคุมปริมาณได้ เฮาจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของจังหวัดอุบลที่เป็นภาคท้องถิ่นเฮ็ดเอง ประมงนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเองทั้งหมดเลยครับ โดยเฉพาะปลาน้ำจืด เพิ่นให้ผู้นั้นผู้นี้ซอยเฮ็ดเพิ่นเป็นศูนย์วิจัยศูนย์หยังซื่อๆเด้ นี่คือเรื่องปลาน้ำจืดที่จะสร้างอาชีพให้พวกเฮามหาศาล อันที่สองครับผมเฮ็ดเป็นตัวอย่างมาปีที่แล้วถ้าผู้ใด หูจักมาบ้างหรือมีผู้ใดเว้าสู่ฟัง ผมเฮ็ดงาดำ ส่วนพี่น้องปลูกงาหลังเฮ็ดนาแล้วนี่แหละครับหลังกำลังเกี่ยวข้าวเนี่ย ปลูกแล้วให้หนาวผ่านไปจะข้าว ปลูกงา ไร่หนึ่งได้ 12,500 บาทปีที่แล้ว แต่ก็มีคนได้น้อยได้หลายนะครับเพราะว่าลางคนก็บ่หดน้ำลางคนบ่มีน้ำก็เป็นทางเลือกอันหนึ่งในงานเกษตร ผมยกตัวอย่างตัวนี้เห็นเพราะว่า คือเฮ็ดแล้วเราต้องฮู้ปลายทางว่าสิได้เงินจังไดนะครับ ผมนี่ก็ย้อนบอกที่แรกว่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยฮู้ว่าเงินอยู่ไสผู้ใดซื้อของ งาดำนี่ผมขายไว้ตั้งแต่เพิ่นได้คุยกันหมดเลยครับขายเรียบร้อย ว่าเขาเจ้าต้องการเท่าไหร่ผมขอจองแน่ เขาเจ้าก็ยินดีเพราะว่าเฮาร่วมกันเป็น วิสาหกิจชุมชน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการสร้างงาน สร้างคนครับ ผมจะผลักดันแล้วก็เฮ็ดโครงการเพชรขามเปี้ย ในโครงการเพชรขามเปี้ยนี่มีเรื่องใหญ่ๆที่ผมต้องการคือต้องการผลักดันและต้องการให้เด็กน้อยเฮานี่ ได้ทุนไปเรียนต่างประเทศ ผมเฮ็ดให้เยาวชนได้ไปเรียนอยู่ต่างประเทศสูงสุดที่เคยเฮ็ดได้นะครับ คือ5 ล้านบาท ไปเรียนอยู่อเมริกา ที่เหลือก็ ลดหลั่นกันลงมา วิธีการกับ บ่ได้ซับซ้อนหยังบังเอิญผม มีหมู่หลาย แล้วอ่านภาษาเขาเจ้าออก เฮาฮู้ว่าทุนมันอยู่ไส อบต.เฮ็ดหยังได้แหน่อบต.บ่ต้องไปสอนหนังสือเด้ครับอบต.จะจัดการวางกลไกวางระบบ บังเอิญ ทีมผมนี่ล่ะก็สิซอยว่า เอาผู้ใดมาสอบยังจะได้เงื่อนไขเด็กน้อยบ้านเฮานี่ต้องเฮ็ดโตจังไดแน่ เขาเอิ้นเขียน ภาษานี่เขาเอิ้นเขียนพอร์ตเนาะเขียนประวัติเจ้าของเด็กน้อยเขียนเป็นนี่ ส่งไปได้เด้ ให้พวกผมเบิ่งให้จักหน่อยนี่เขียนจังไดถูกต้องถูกต้องส่งไป สิบ่ดีบ่เอาลูกหลานเฮาไปเรียนต่างประเทศเนาะ เงินทองก็สิเงินเดือนก็สิดีตัวกลับมาบอกภาษาอังกฤษก็ได้ การสร้างคนหลักๆผมจะสร้างจากเด็กน้อย ของผู้เฒ่าเนี่ยผมจะเอา ความรู้ความสามารถเพิ่นที่มันสะสมมาตั้งแต่เกิดแล้วครับ ลางคนเก่งจักสานลางคนเก่งหมอลำ เด็กน้อยบางคนมีพรสวรรค์ ผมก็ไปเห็นเพชรอยู่หลายเม็ดในตำบลขามเปี้ย ผมจะเอาคนเหล่านี้แหละครับ มาเป็นภูมิปัญญา มาเป็นครูมาเป็นอาจารย์ มาเป็นผู้ขับเคลื่อน กิจกรรมที่ว่านี่ที่คนมักคือกัน แล้วเขาก็สร้างเขาให้เป็นอาชีพขึ้นมา ไปซึ่งระดับประเทศก็ได้ คันมักศิลปินผมก็อยู่ในวงการศิลปินมาพอสมควร ไปอยู่นี่เป็นฮ้องเพลงบ่เป็นเนี่ย ผมเป็นคนฮ้องเพลงเป็น แต่ฮู้ว่าผู้ใดเฮ็ดหยังเป็น อันนี้คือสร้างบ้านเนาะสร้างงานสร้างคน วัฒนธรรม ที่ต้องรักษาไว้ ที่มันจะได้เป็นเงินเป็นทองอย่างที่ผมบอกฝั่งตะวันออก ของขามเปี้ย ท่าบ่อแบงบ่อเสียวโน่นให้โน่นบ่อแบง เป็นหม่องที่จะเข้าสู่ทรัพยากรก้อนใหญ่ของตำบลขามเปี้ย คือลำเซบกป่าส่งใหญ่ป่าดอนใหญ่ทั้งพุ่น เป็นเส้นทางที่เราต้องเอาคนเข้ามาครับเอาคนเข้ามา มาเบิงมาใส่เงินมาเบิง วิถีชีวิตเฮา ผมก็ลองเฮ็ดมา 2-3 ปี จนได้ลูกสาวบุญธรรมมาอีก2 คนอยู่ มาจากแคนาดา มานอนอยู่สวนนี่ครับแหลมยายเอียนมาก็นอนหมดอยู่หั่นแล้ว บ่อยากกลับบ้าน มาปิ้งกับปูดีใจหลายบ่เคยเฮ็ด ผมก็พาจีเขาจีพาไปใส่บาตร ถือใจหลายสิมาอีกติดโควิดมาบ่ได้ ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่ามันจะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นได้ง่ายๆขออย่างเดียวบ้านเฮาสะอาด มันจะสะอาดได้ขยะ กลไกสำคัญเลยคือ เก็บแยก แยกเก็บแล้วก็แยกจัดการครับ เฮาจะบ่เก็บขยะมาร่วมกันเนี่ยต้องไปเก็บทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง เป็นวิธีการบริหารจัดการขยะแบบใหม่ มันมีคนเฮ็ดอยู่แต่ว่ายังบ่ค่อยสำเร็จปานใด บางพื้นที่นะครับแต่ว่าในพื้นที่ของเฮานี่ผมมั่นใจเพราะว่าปริมาณประชากรเฮามีประมาณ10,000 กว่าคน ซึ่งเฮาจัดการได้ผมคำนวณเบิ่งแล้วมันโอเค พื้นที่ในการจะฝังกลบ เฮาก็จะจัดการในพื้นที่เฮาได้นำ เก็บแยก พี่น้องก็เก็บแยกไว้ ทางรถอบต.ก็แยกเก็บทีละอย่างทีละอย่างไป มื้อนี้เก็บขวดมื้อนี้เก็บกระป๋อง มื้อนี้เก็บ พลาสติก พอมันแยกกันไปนี่เราจะฮู้เลยอันไหนสิเป็นการเป็นเงินเป็นทอง ดีบ่ดีเป็นตลาดนัดขยะอยู่แถวอบต.พุ่นล่ะครับ ตัวนี้คือภาพที่จะเกิดขึ้นของตำบลขามเปี้ยเฮาทั้งเบิดเลยครับ เรื่องสุดท้ายเพิ่นว่าเหลืออีก2นาที น่าจะนาทีครึ่งแล้วมั้ง ธนาคารน้ำใต้ดินครับ ธนาคารน้ำใต้ดินจะเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวของตำบลขามเปี้ยและตำบลใกล้เคียง แถวนี้เฮาน้ำท่วม พออยู่เฮาหิมเซ่เนาะที่มันต่ำ ฮอดทั้ง ย่างกระเดาน้ำย่ามน้ำหลายเฮาต้องดันน้ำลงไปอยู่ใต้ดินครับ ถ้าผู้ใดพอมี ติดตามอยู่บ้าง คนที่เป็นเจ้าตำรับคือหลวงพ่อสมานสิริปัญโญ เพิ่นเก่งแฮงครับ แล้วก็รอบนี้หลายที่เฮ็ดแฮง แต่คนเฮ็ดก็มีคนเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ โชคดีอีกผม ก็เป็นช่างเนาะ เป็นวิศวะก็เลยฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดหลักการมันคือหยัง แต่ก่อนสมัยเรียนบ่มีเด้วิชานี่ มันบ่มีตอนหลังนี่แต่เฮาเข้าใจหลักการมันซั่น เฮาก็จะเอา วิธีการของหลวงพ่อสมรเอ้ยไม่ใช่พ่อสมานครับหลวงพ่อสมรชื่อพ่อเนาะครับเนาะ พระอาจารย์สมานสิริปัญโญนี่เพิ่นเป็นเจ้าตำรับ เฮาก็จะเอาวิธีการของเพิ่นมาใส่กับพื้นที่เฮานี่แหละครับน้ำหลายๆนี่ครับมันจะไปอยู่ใต้ดิน ดันน้ำเค็มลงไปไว้ใต้อีหลี แล้วใกล้ๆผิวดินนี่มันจะกลายเป็นความชื้นเป็นน้ำใต้ น้ำผิวดินที่เขาขุดสร้างนี่ครับ มันจะเฮ็ดให้น้ำอยู่ใกล้ดินมากขึ้น การเพาะปลูกการเฮ็ดการเกษตร ก็จะดีขึ้นเพราะว่าน้ำมันหลาย เพิ่นว่าเบิดเวลาพอดีครับ ก็เรื่องมันหลายนะครับผมก็ขออนุญาตฝากไว้ส่ำนี้ก่อนไอ้หำเบอร์2ครับเป็นนายกอบต.ขามเปี้ยบ้านเฮาครับขอบคุณครับ